สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำการปลูกกุหลาบในกระถางนะครับของสวนกุหลาบทิพย์ขริณทร์นะครับ
วันนี้เราจะมาปลูกกุหลาบกันนะครับ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะมีกระถาง
ใช้ 15 นิ้วขึ้นไป
เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับเป็นไซส์
เพราะถ้าเล็ก ราก
15 นิ้ว
ต้อง
ถ้ากระถางเล็กกว่านี้
2 ปี 3 ปี
รากกุหลาบเขาจะโต
ถ้า15 นิ้วขึ้นไปก็
แล้วเต็มในกระถางกุหลาบจะไม่ค่อยโตนะครับเราจะต้องเปลี่ยนบ่อย
ราก ถ้าใครอยากปลูก
ทำให้เกิดการกระทบกระเทือนของ
ได้บ่อยๆก็
รากของกุหลาบได้ง่ายเป็นไปได้ควรจะใช้กระถางที่ใหญ่สักหน่อยนะครับ
เรามาเริ่มกันนะครับ แรกก็คือ
15 นิ้วขึ้นไปนะครับแนะนำ
แกลบนี่เราจะผสมด้วยดิน
ส่วนจะเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นกระเบื้อง
อย่างละครึ่งเลยก็ได้ดินครึ่งหนึ่งแล้วก็แกลบ
หรือเป็น ปูนอะไรอันนี้แล้วแต่ชอบครับ
ก็ใช้ดินใส่
ส่วนแกลบที่ใช้นะครับ
ครึ่งหนึ่ง
เราจะผสมด้วยดิน อย่างละครึ่งนะครับอย่างละ 50-50 ก็คือเป็นดิน 50 แล้วก็แกลบสัก 50 การปลูกก็คือเอา แกลบที่ได้ผสมไว้แล้วนะครับ
ที่ผสม
ลองก้นกระถางก่อน สัก ครึ่งหนึ่งของกระถางนะครับก่อนที่จะเอากุหลาบลง
ได้ ดิน
นะครับก็
รองกระถางประมาณแค่นี้นะครับ
ต่อไป
รากเตรียมไว้
การ
นี้เราปลูกต้น
เอาต้นกุหลาบลงนะครับ
อีกต้น
กุหลาบที่เราซื้อมาส่วนใหญ่จะมีถุงพลาสติกที่เขา
ให้มันกระทบกระเทือนน้อยที่สุด
เพาะชำนะครับ
ปล่อยให้รากกระทบกระเทือนน้อยที่สุด
การเอาออกก็พยายามให้รากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดก็สามารถคว่ำแล้วก็ดึงพลาสติกออกได้เลยนะครับ
คว่ำเลยก็ได้ ราก ใส่
ส่วนดินที่เกาะมากับต้นกุหลาบไม่จำเป็นต้องเอาออกนะครับถ้าเป็น
ไว้
กุหลาบที่
นั้นก็
เจริญไวแล้วก็รากอยู่เต็ม
เอาแกลบที่ได้เตรียมไว้
เราจะเอาดินที่ติดอยู่
ใส่ให้เต็ม ใส่
กับถุงเขาออก เมื่อกุหลาบเขาแกลนหรือว่า
เรื่อยๆ
รากเขาเจริญได้ไม่ค่อยดีเราจึงจะเอาดินออกนะครับ
ง่ายๆไม่ต้องคิดมาก
ขั้นตอนก็เอากุหลาบใส่แล้วก็เริ่มเอาแกลบใส่ได้เลยครับใส่ให้เต็มกระถางได้เลยครับ
สบายสบาย เดี๋ยวมันก็โต ถ้าใครมีพื้นที่ก็ลงดินเลยถ้าลงดินแล้ว
โอเคตามรูปเลยครับใส่ไปเรื่อยๆ
กุหลาบโตไวมาก ต้นนี้ก็น่าจะได้3 เมตร 4 เมตร
ใส่ให้เต็มเลยนะครับนะ แล้วก็สามารถกดสามารถตบๆลงได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว
เรียบร้อย
พอเราใส่ดินเสร็จแล้วเราก็
ไม้
หาไม้มาปักค้ำยันให้เรียบร้อยนะครับ
ดัด แล้ว
กัน
ยกเรียบร้อย
ต้นเขา ล้มหรือโกงได้นะครับก่อนที่รากเขาจะเต็ม
โอเค ถือว่า
โอเค
เสร็จสิ้นสมบูรณ์
หลังจาก
ก็ยกไปตั้งแล้ว
ลงปลูกเรียบร้อยก็สามารถยกไปตั้งในที่ที่เหมาะสม